สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้แม่แม่ก็เลิกงานแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้เราจะมาเดินตลาดที่ตลาดหาดจอมเทียน
อันนี้ยังไม่ถึงตลาด อันนี้อยู่ที่หาด
อยู่ที่หาดใช่ตอนนี้เราอยู่ที่หาด
เดี๋ยวเราจะเดินไปกัน ไปเดี๋ยวเราเดินไปกันเพราะตลาดมันจะอยู่ติดกับหาดเลยใช่ไหมคะ
ใช่
นี่ตลาดอยู่ตรงนั้น เห็นเซเว่นไหมอยู่ตรงเซเว่น ติดหาดเลย ไปเดี๋ยวเราเดินไปกันเลยค่ะ ครั้งที่แล้วก็เหมือนได้แวบมาแล้วเนาะแต่ว่าเราถ่ายไปนิดเดียวใช่ไหม เราแวะมาซื้อของกินกันใช่ไหม ใช่เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปดูว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง มานั่งกินริมหาดดีไหม
ที่
หรือว่าจะกินที่ห้อง
กินหาด
ที่นี่ก็จะเปิดทุกวันนะคะ มีทุกวันตอนเย็นประมาณแบบ 4-5 โมงอะไรเงี้ย ก็มีมาขายกันละแบบเต็มที่ละ ก็อยู่ไปจนถึงแบบ ดึกหน่อยอะไรเงี้ย 2-3 ทุ่มก็ยังคนเยอะอยู่ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าตลาดเขาเริ่มปิดกี่โมง เพราะว่า ปกติเมย์ก็คือไม่เคยเดินเกิน 3 ทุ่มสักทีอะเนาะ ก็มาเดินแบบช่วงเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ของกินก็เยอะอยู่นะ แต่ก็มีแบบ ซ้ำๆกันเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ย มีทั้งแบบที่เป็นตั้งแผงเป็นแผงแบบเนี้ยขาย แล้วก็มีทั้งแบบที่เป็นรถแบบเป็นรถจอด รถมาแบบรถฟุตทรัคหรือรถที่เป็นแบบรถมาจอดเทียบขายอะไรเงี้ยก็มี นะคะ ทางเข้ามี2ทางนะคะ อันนี้เราเข้าจากทางเดินเข้าจากทางฝั่งที่เป็นอะไรอะ เป็นหาด ฝั่งหาดอะจะหาที่จอดรถค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ ถ้าเดินจากทางหาดอันนี้ ก็จะมีแบบ เขาก็จะทำเป็นแถวให้ แล้วก็จะแบบทางเดินก็จะเป็นแบบเป็นหญ้าเทียมนะคะ แล้วก็มีที่นั่งทั้งสองฝั่ง แล้วก็แบบช่วงแบบหัวค่ำอะไรเงี้ย ก็จะมีเป็นแบบโฟกซองดนตรีมาเล่นด้วยนะอะไรเงี้ย ก็อันนี้ก็คือเดิน หาของกินชิวๆนะ มีโต๊ะให้นั่งเยอะเหมือนกันนะคะ เสาร์อาทิตย์คือคนจะหนาแน่นมาก แต่ถ้าช่วงวันธรรมดาก็จะคนประมาณเนี่ยแหละประมาณในคลิปนะคะ ก็จะมีคนเรื่อยๆอยู่นะ แต่ถ้าเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์หรือช่วงเทศกาล วันหยุดนักขัตฤกษ์อะไรเงี้ย ก็คือจะคนแบบ แน่นเอียดนะ ก็จะเดินแบบนะหนาแน่นเดินชนกันนิดนึง แต่อันนี้เมย์ที่พาน้องฟ้ามาอันนี้คือวันธรรมดานะคะ คือในคลิปอะเราเดินมาใช่ไหมคะ เข้าทางฝั่งหาด ก็จะเห็นว่าตรงหาดอะมันถนนมันเส้นเล็ก แล้วก็ที่จอดรถก็คือจะหายากนะสำหรับเพื่อนๆที่แบบ ไม่
มารถส่วนตัวก็จะไม่แนะนำให้เข้าทางหาดนะ ก็จะแนะนำให้เข้าทางฝั่งนี้ คือมันเข้าได้สองฝั่งไง มันจะมีฝั่งหาดกับฝั่งที่เป็นแบบ อันนี้ไม่ขออนุญาตเรียกฝั่งนี้เพราะเป็นด้านหลัง ตรงด้านหลังตรงเนี้ยก็คือเข้าจากทางสายสองนะ สายสองมันจะแบบเหมือนเข้ามาบรรจบกัน ตรงฝั่งสายสองเนี่ยมันจะมีลานจอดรถนะ ก็คือถ้าหากว่าเพื่อนมีรถเข้าทางนี้ก็จะมีที่จอดรถ แต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆเข้าตรงหาดอ่ะ มันจะหาที่จอดรถยาก แต่ถ้าตรงฝั่งเนี้ยที่จอดรถจะเยอะหน่อยนะคะ ก็คือจอดรถแล้วก็เดินเข้ามา แล้วก็จะเจอแบบพวกโต๊ะ มีโต๊ะนั่งอะไรอย่างเงี้ยให้นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็จอดรถฟรีนะ อือฮึ เมื่อกี้เพิ่งเดินได้แถวเดียว เดี๋ยวไปเดินดูของต่อไหม อยากกินอะไร ไม่เอาไก่ป๊อปอะอยากกินอะไร
เดินดูก่อน
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ห้องกันนะคะ
ใช่เพราะฝนตก
ใช่ ก็เลยอดไปกินริมหาดเลยเนาะ
เนาะ
อือฮึอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราซื้อของอะไรมากินกัน โอเค แล้วก็ซื้อมามีกุ้งใช่ไหม มีทาโกยากิ
ใช่
แล้วก็อันนี้ก็คือ
สมัยย่าง
แซลมอนย่างนะ อือฮึแล้วก็เซเว่นอัพนะคะ จริงๆน้องฟ้าจะกินอะไรอีกอย่างหนึ่ง
ทาโก้
แต่ว่าร้านมันปิด
ปิด
ใช่ วันนี้เขาไม่มาขายก็เลยกินกันแค่นี้เนาะ
เห็นเขาเปิดไฟไง
โอ้ แต่คนขายไม่อยู่ไง
ใช่
เออ อดเลยไปเดี๋ยวเรากินกันดีกว่า
ทาโกยากิน่าจะไส้ปลาหมึก
อือฮึอ่ะโอเคอ่ะจะกินทาโกะก่อนใช่ไหม
ใช่
โอเค
ปลาหมึก
อร่อยไหม อือฮึ
สำหรับวันนี้ก็ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายจะมาตานี้